วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล เอ เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่ ต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งของผู้ใช้รถ โทร ศูนย์สอง สี่สองสอง สองสามสี่ห้า การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ ซื้อ iPhone ห้า เอส กับ เอ ไอ เอส วันนี้ รับส่วนลดทันที เจ็ดพัน บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ เอ ไอ เอส
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ดี ได้ฟรี โนเกีย อาชา ห้าศูนย์สาม
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่าย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ เอ ไอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ขอทุกท่านร่วมอวยพรแด่เจ้าบ่าวรถใหม่ และเจ้าสาวฟิล์มกรองแสงอะไรก็ได้
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดี สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน เปลี่ยนก็ยาก เจาะจงฟิล์มลามิน่า ฟิล์มเดียวที่ผ่านการพิสูจน์จาก ห้า สถาบันระดับโลก พร้อม สี่ รางวัลคุณภาพ มั่นใจกันร้อน กัน ยู วี ได้ดีกว่าจริง เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งของผู้ใช้รถ
Lamina, the world's number one window film.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้ดิฉันสมฤทัยอยู่กับคุณโอภาส
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ข่าวคราว โดยเฉพาะเรื่องการการเมืองก็ยังเรียกว่ามีหลายประเด็นมาก หลากหลายประเด็นที่ต้องติดตาม แล้วก็ทุกประเด็นเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหมด ที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยมีอยู่สองจุด
ครับ
จุดแรกที่กกต.
ครับ
ช่วงเช้าเมื่อเช้าประมาณเก้าโมงเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เดินทางไปที่กกต.แล้วไปพบไปหารือพูดคุยกับกกต.ทั้งห้าท่าน
ครับ
คาดว่าจะคุยกันเสร็จประมาณสักสิบโมงเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยกกต.ก็จะมีกำหนดการเดิมว่าจะประชุมเพื่อพิจารณารับรอง สวเลือกตั้ง
ครับ
ในส่วนที่เหลืออีกสิบห้าคน ให้ครบภายในวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายคือวันที่ครบสามสิบวันหลังจากมีการเลือกตั้งสวเมื่อวันที่สามสิบเดือนที่แล้ว
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ภายในสามสิบวันเนี่ยยังไงต้อง ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนต้องรับรองไปก่อนแล้วภายหลังหลังจากนั้นถ้าเกิดมีข้อมูลหลักฐานชัดเจนว่ามีการได้รับเลือกตั้งมาโดยทุจริตสามารถสอย
รับรองไปก่อน
เรียกว่าสอยจำได้ใช่ไหมคะก็คือว่าสามารถสอยได้ภายในหนึ่งปีเพราะฉะนั้นคนที่สวที่กกตรับรองไปในวันนี้แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างคลีนเรียบร้อย
ครับ แต่ต้องให้ศาลเป็นคนให้ใบเหลืองใบแดง
ใช่อันนั้นคือหลังเลือกตั้งค่ะอันนั้นจุดหนึ่งที่กกตอีกจุดหนึ่งที่ปปชวันนี้จะมีอะไร
ครับ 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 วันนี้ก็จะมีเรื่องจำนำข้าวที่สืบเนื่องจากทนายคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ ก็มาขอให้ อ่า ทางปปช.ทบทวนพยานเจ็ดคน
อืม
นะครับ ว่าจะ จะตัดออกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
วันนี้ปปช.ก็จะมาดูกันว่า อ่า มีความจำเป็นแค่ไหนนะครับ ที่จะต้องไต่สวนพยานเหล่านี้นะครับ จะต้องให้ทั้งหมดหรือบางส่วนนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็จะมีเรื่องของกรณีที่คุณยรรยงพวงราชทำหนังสือสอบถามคุณวิชามหาคุณ
อืม
ที่ออกมาเปิดประเด็นเรื่องสต็อกข้าว
สต็อกข้าว
หายไปสองล้านตัน อ่า คุณยรรยงก็ยืนยันว่าข้าว อ่า สต็อกข้าวของรัฐบาลในโกดังเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้หายไป อย่าง อย่างที่คุณวิชากล่าวอ้าง
อืม
คือคุณวิชาไปเอาข้อมูลมาจาก อ่า ประธานอนุกรรมการ อ่า ปิดบัญชีที่มีคุณสุภาปิยจิตติเป็นประธานเนี่ยครับ
ปิดบัญชี อืมทีนี้ก็เลยแต่ก็มีประเด็นขึ้นมาหลังจากที่คุณ
ดังนั้นก็
ยันยงพูดถึงตัวเลขใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นบอกว่าอ่ะแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการ
ใช่ครับ
ระบายข้าวการ
ใช่ครับ
ปล่อยขายข้าวออกไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้เสียหาย สองแสนล้าน
อืม
ถึงขนาดนั้น คือยอมรับว่ามีความขาดทุนจริง
อืม
แต่ไม่ ไม่ ไม่ได้เสียหายถึง สองแสนล้าน
อืมค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นประเด็นไฮไลท์อีกประเด็นหนึ่งวันนี้ปปช.ต้องพิจารณาด้วย
ครับ ครับ ก็เรื่องสว ห้าสิบ คนนะฮะ ที่มีร่วมในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับมาสว
อัน
วันนี้ปปช.เขาก็จะดูกันว่า
อืม
ว่าจะผิดไม่ผิดยังไง
ค่ะคือถ้าจำกันได้เนี่ยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวซึ่งก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไปแล้วว่า
ครับ
กระบวนการและเนื้อหาสองส่วนเลยนะคะคือกระบวนการพิจารณาและเนื้อหา ของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนไปร้องที่ปปช.มีทั้งในส่วนของสสประชาธิปัตย์อดีตสสประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็มีเอ่อเรียกว่าคนภายนอกที่ไปร้องมีกลุ่มสวไปร้องกับปปช.เพื่อให้ถอดถอนสามร้อยแปดสสสวคือให้ให้ถอดจริงๆก็คือว่าให้ถอดถอนสสสวที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไข
สว ครับ ใช่
รัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเพียงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยปปช.ก็มีการคัดกรอง
ครับ
ว่าจะพิจารณา รับ ในส่วนของใครบ้างสุดท้ายแล้วเนี่ยปปช.ก็กรองมาระดับหนึ่ง ในส่วนของสสสวที่ปปชจะพิจารณาแล้วก็จะชี้มูลว่ามีความผิดหรือไม่มีความผิดเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยแปดคนใช่ไหมคะ
ครับครับ
โดยเกณฑ์ที่ปปช พิจารณาในเบื้องต้นตอนนั้นเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็คือว่า คนที่เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวคนที่ลงชื่อเสนอในวาระที่หนึ่งเนี่ยแหละ เป็นคนที่ผิด
ครับ
เป็นเอ่อเป็นคนที่ปปชเห็นว่าน่าจะเข้าข่ายที่จะต้องมาพิจารณาว่าจะผิดหรือเปล่า
ก็คือคนเสนอร่าง
ใช่แต่คนที่ไม่ได้เสนอร่างแต่ไปโหวตในวาระสองหรือวาระที่สาม ถือว่า ไม่คือตอนนั้นปปชไม่ได้กรองเอาไว้
ครับ
คือพวกนั้นก็ไม่โดนซึ่งตอนนั้นถ้าจำได้ก็คือว่านายกยิ่งลักษณ์
ครับ
นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ร่วมลงชื่อเสนอ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย นายกเพียงแต่ไปร่วมโหวต
โหวตวาระสามครับ
วาระสามซึ่งก็ไม่โดน
ครับ
ตอนนั้นจำง่ายๆก็คือว่าคนที่ไปโหวตทีหลังเนี่ยไม่โดนซึ่งก็ยังมีข้อถกเถียงกันนะว่าเอ๊ะระหว่างคนที่เสนอร่างมาในวาระหนึ่งซึ่งจริงๆเวลาเสนอร่างมาเนี่ย มันอาจเป็นแบบนึงนะ
ครับ
พอเข้าสภาเนี่ยมันถูกเปลี่ยนถูกแก้ไขไป
ใช่
ที่เห็นชัดเจนก็คือวาระสุดท้ายคือวาระที่สามเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าหน้าตาของร่างกฎหมายที่จะผ่านสภาหรือว่าผ่านรัฐสภาเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไง
ครับ
ตอนนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจริงๆมันน่าจะดูวาระสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมเคยคุยกับอดีตกรรมการปปชในประเด็นนี้นะครับ เขาก็งงมากที่เอาเอาผิดแค่คนที่วาระหนึ่งอ่าเสนอแล้วก็โหวตวาระหนึ่งเนี่ยนะครับอ่าเขาบอกว่าคนดูวาระสามเนี่ยน่าน่าน่าจะเห็นชัดว่าร่างมันออกเป็นยังไงมีปัญหายังไง
เสนอ ค่ะ มันเห็นแล้ว อืม
แล้วก็ตอนนั้นก็มีข่าวมาตลอดว่าร่างสวที่กำลังจะคลอดออกมาในผ่านวาระสามเนี่ยมันมันมันอ่าอ่ามันเปลี่ยนไปมากแล้วก็มันไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญยังไง
มันเปลี่ยนไปมาก
แต่ก็ยังไปโหวตวาระสามไอ้คนที่โหวตวาระหนึ่งเนี่ยหรือว่าเสนอร่างเนี่ยมันยังห่างไกลไกลความผิดสำเร็จถ้าเราดูอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยงงเอ๊ะทำไมมันกลับหัวกลับหางตอนนั้นมีวิจารณ์กัน
ค่ะ ถูก ค่ะ ใช่ดิฉันเห็นด้วยกับมุมมองนี้เพราะว่าคนที่เสนอร่างเข้ามาในวาระที่หนึ่งเนี่ย ลงชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าร่างกฎหมายใดๆก็แล้วแต่เข้าสู่สภาเนี่ยดิฉันยังมองว่ามันเป็นสิทธิ์ อันนี้เป็นสิทธิ์ชัดเจนเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขียนให้สิทธิ์เอาไว้ว่าสสกี่คนที่จะเสนอร่างกฎหมายได้เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเสนอร่างกฎหมายในมุมมองของเขา
ครับ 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 ครับ
แต่เมื่อเข้าเข้าสู่สภาแล้วเนี่ยที่ประชุมสภาที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย เป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจ
ครับ
ว่าจะยอมรับในร่างแก้ไขนั้นไหมอย่างเช่นคุณโอภาสเสนอเข้ามาจะเห็นด้วยกับคุณโอภาสไหมและถึงที่สุดสภาก็จะอาจจะมีการไปแก้ไขเปลี่ยนแปลง
ครับ มีแปรญัตติมากมายเปลี่ยน
ถ้าเรา ถ้าเรานึกไปถึงตอนร่างนิรโทษกรรม
อืม ครับ
ที่บอกว่าเข้ามาอย่างหนึ่งออกไปอย่างหนึ่งคือหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเลยเลยเห็นด้วยกับมุมมองที่บอกว่า
ครับ
คนที่ถ้าบอกว่าถ้าจะผิดนะ
ครับ
ถ้าบอกว่าทำในสิ่งที่เสนอร่างกฎหมายที่ขัดรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นวาระที่สามมากกว่า
คอนโววาระสาม ครับแต่วันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าที่ปปชจะชี้เนี่ยเป็นเฉพาะในส่วนของสวห้าสิบคนเท่านั้นนะครับ
ใช่เพราะว่าปปชบอกว่าสวมีแค่ห้าสิบคนแต่
ครับ ใช่สสมีเยอะคนมากจำนวนมาก
เอ่อสองร้อยห้าสอง
ครับเท่า
ส่วนที่เหลือก็สามร้อย
ก็หักจากสามร้อยแปดแหละครับเอาห้าสิบจากสามร้อยแปดครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พิจารณาเฉพาะสวก่อนแต่ก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะที่พิจารณาเฉพาะสวก่อนเพราะว่ามันมีผล ต่อ วุฒิสภาคือตอนนี้มีวุฒิสภาอยู่
ใช่ครับ
อ่าอาจจะมีผลอ่าโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีการตัดสินก่อนที่สวชุดใหม่จะเข้ามาทำหน้าที่เนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้สว ห้าสิบคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นสวเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มันมีประเด็นที่โยงเกี่ยวข้องกันก็คือเรื่องการถอดถอน
ครับ
อันนี้ประเด็นที่โยงกันล่าสุดก็คือว่าเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีมติ เห็นชอบที่จะให้มีการ ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเพื่อเปิดประชุมสมัยวิสามัญแต่ถ้าเข้าใจกันง่ายๆก็คือว่าเพื่อให้วุฒิสภาเปิดประชุมได้นั่นแหละ
ใช่ครับ ครับ ก็ระหว่างวันที่สองถึงวันที่สิบพฤษภาคม
ค่ะ
ครับ ก็อันแรกเลย อันแรกพอวันที่สองเนี่ย ก็ อาจจะให้สวที่กกตรับรองเนี่ยฮะมาปฏิญาณตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่
อืม
นั่นก็หมายความว่าจะมีสวชุดใหม่เข้ามาทำงานแล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่กกตจะรับรองสวง่ายๆก็คือครบเจ็ดสิบเจ็ดคนในส่วนสวเลือกตั้งในวันนี้ก็ไม่ต้องไปถามหรอกว่าครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดคนก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าครบเนี่ยช่วงวันสองวันนี้ก็กระบวนการทางธุรการไปรับหนังสือไปรายงานตัว
ครับ
ถ้าเป็นถ้าไม่มีอะไรติดขัดวันที่สอง
ครับ
ซึ่งเป็นวันแรกที่จะมีการเปิดประชุมวิสามัญเปิดประชุมวุฒิสภาเนี่ยสวชุดใหม่น่าจะเข้าไป
ครับ
ปฏิญาณตนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับที่มันมีในวันที่สองนี่ก็มีวาระที่น่าจับตาอันหนึ่งก็คือเรื่องของคุณสุภาปิยจิตติ ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการปปช ต้องเข้าใจนะครับว่าคุณสุภานี่ก็ค่อนข้างเป็นใบเหมือใบเมากับรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมาตลอดนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
ก็ที่คุณยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลโดนเล่นงานเรื่องจำนำข้าวก็มาจากข้อมูลที่ปิดบัญชีอาส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง อืมค่ะ
ทีนี้ เรื่องของคุณสุภาเนี่ยเมื่อเข้าไปที่วุฒิเนี่ยเขาจะมีการตั้งกรรมการตรวจสอบประวัติ
อืม
การตรวจสอบประวัติก็จะต้องอ่าตรวจสอบอ่าสอบถามไปยังหน่วยงานราชการขอข้อมูลเกี่ยวกับคุณสุภา
อืมค่ะ คือ ง่ายๆเบื้องต้นก็คือว่าการเปิดประชุมวุฒิสภาครั้งนี้
ครับ
มีเรื่องสำคัญอะไรบ้างเรื่องแรกเรื่องการแต่งตั้งคุณสุภามาเป็นปปช
ครับ ใช่ครับ
แทนคุณใจเด็ดพรชัยยาซึ่งเขาอายุครบ
ใช่ครับที่เกษียณอายุราชการเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบคนเอ้ยเจ็ดสิบปีค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ มีเรื่องการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิของศาลปกครอง
ใช่ครับ สรรหาผู้ทรงอาวุธเพื่อเข้าไปเป็นตุลาการศาลปกครองในสายผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคน
อืมค่ะคือ
ครับ ครับ อันนี้ก็ต้องมีการตั้งกรรมการสรรหาเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทางฝ่ายรัฐบาล เห็นด้วย
ครับ
ว่าการเปิดประชุมวุฒิสภาครั้งนี้ก็คือเพื่อทำหน้าที่แต่งตั้ง คือถ้าเราย้อนไปเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลพยายามที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากให้เปิดประชุมวุฒิสภา
ใช่ครับใช่ครับ
มีการไปถามกฤษฎีกา มีการตอบมาในเบื้องต้นเหมือนกับว่าเปิดไม่ได้ เพราะว่าในภาวะที่ไม่มีสภาผู้แทนไม่มีประธานรัฐสภาเนี่ย
ครับ
การที่จะทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเพื่อเปิดสมัยประชุมเนี่ยทำไม่ได้ แต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยมีข้อมูลออกมาชัดเจนว่าปี
ครับ ครับ
สี่เก้า
ครับ คุณทักษิณ
สมัยคุณทักษิณ
ครับ
ยุบสภาไปแล้ว
ครับ
แต่ก็มีการครม.คุณทักษิณเนี่ยแหละมีการทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเพื่อเปิดประชุมวิสามัญเพื่อให้วุฒิสภาเปิดเพื่อเลือกกกต.
ครับ ครับ
ตอนนั้นกกต.ชุดสามหนาเขาโดนศาล
ครับ
ตัดสินแล้วก็พ้นตำแหน่งไป
ครับ คุณวาสนาเพิ่มลาภ
อ่าใช่
อ่า กับพวกครับ
ใช่ก็ตอนนั้นปีสี่เก้าทำได้ทำไมครั้งนี้จะทำไม่ได้สุดท้ายรัฐบาลยอมจำนนนะ
ครับ ครับ
คือต้องพูดแบบนี้เลยเพราะว่ารัฐบาลยอมจำนน ให้มีการเปิดวุฒิสภาเพื่อที่จะแต่งตั้งในส่วนของปปช.แล้วก็ในส่วนของศาลปกครองได้แต่ในส่วนของการถอดถอนเนี่ยรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ยังมีความเห็นแย้งกันอยู่
ครับ ใช่ครับ ก็รอศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะว่า ค่ะ
จะ ข่าวจะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเห็นข่าว
แต่แต่ดูเหมือนกับว่า
ข่าวไปทำนองนั้น
อาจจะไม่ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าทางทางวุฒิสภาเนี่ยจะยอมตามที่ทางนักกฎหมายของรัฐบาลเขามองหรือเปล่าเพราะว่าฝ่ายรัฐบาลเขามองว่า
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องถอดถอนเนี่ยจะต้องมีประธานรัฐสภาเป็นคนทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาคือเขามองเป็นอีกทางหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นความเห็นข้อกฎหมายที่แตกต่างแต่สุดท้ายวุฒิสภาวันศุกร์นี้จะเปิดประชุมได้แล้วนอกจากเรื่องแต่งตั้งปปช.ศาลปกครองแล้วเนี่ย มีเรื่องที่ต้องจับตาคือเรื่อง
ของคุณสุภาพ
ประธาน
ครับ
ประธานวุฒิสภาการเลือกจะมีการเลือกไหม
ประธาน อ่าครับ ประธานกับรอง คือต้องเข้าใจว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เอ่อ ถึงแม้มีสวชุดใหม่เนี่ย ประธาน ตำแหน่งประธานกับรองประธานเขายัง ที่เป็นคนเก่ายังทำหน้าที่ต่อไปได้
ใช
ทีนี้เนี่ย
่
เอ่อ เรื่องนี้เนี่ย บางคนก็บอกว่ามัน มันสามารถทำได้อยู่แล้ว การเลือกประธานรองประธานวุฒิสภาเนี่ยนะ มันเป็นเรื่อง เอ่อ ประธานรองประธานในการทำหน้าที่
ค่ะ
ประชุมเป็นเรื่องของภายในองค์กร
อืม
มัน เมื่อเปิดประชุมได้เนี่ย เปิดประชุมสภาได้เนี่ย
เมื่อมีสวใหม่มามันก็ควรจะเลือกได้
ครับ ก็ ก็ต้องเลือกประมุขเลือกรองประธานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะทีนี้สั้นๆก็คือว่าถ้าพูดถึงแคนดิเดตพอพูดไปถึงเรื่องเลือกประธานเนี่ยแคนดิเดตคนสำคัญตอนนี้หนึ่งก็คุณสุรชัยนี่แหละ
ครับ
รองประธานที่ทำหน้าที่ประธานอยู่ในตอนนี้เป็นสวสรรหา
ครับ
ก็คือยังทำหน้าที่ต่อไปอีกสามปี เท่าที่เช็คล่าสุดเนี่ย ก็คือคุณสุรชัยน่าจะเป็นแคนดิเดตคนเดียวของฝั่งสวสรรหา
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าอาจจะเสนอคุณหญิงจารุวรรณซึ่งเป็นสวเลือกตั้งสายที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายรัฐบาลเรียกว่าสายตรงข้ามรัฐบาลเข้ามาอีกคน
ครับ ครับ แล้วก็มีคุณจองชัยเที่ยงธรรมอะฮะ
ล่าสุดก็มี ล่าสุดมีกระแสข่าวคือในส่วนของฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลก่อนเนี่ย
ครับ
คิดว่าอาจจะไม่มีการเสนอคุณหญิงจารุวรรณเพราะว่าถ้าเสนอเข้ามาก็แย่งคะแนนกับคุณสุรชัยแน่นอน
อ๋อคุณสุรชัยฐานเสียงเดียวกัน
อันนี้คือปีกหนึ่งแต่อีกปีกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปดูว่าสุดท้ายฝ่ายรัฐบาลจะหนุนคุณจองชัย
ฝั่งรัฐบาล ครับ
หรือว่าคุณศรีเมืองเจริญสิริ
อ๋อครับครับ
แต่อย่างคุณศรีเมืองเนี่ย คนที่แบบรู้จักคุณศรีเมืองเขาบอกว่าโอ้ยสไตล์คุณศรีเมืองเขาไม่ลงหรอกเพราะว่าถ้าลงเนี่ยเปลืองตัว
ครับ ครับ
เป็นเป้าชัดเจนเกินไปอาจจะส่งคุณจองชัย
ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าคุณศรีเมืองขอถอนตัว
อืมได้ก็ต้องรอดูอันนั้นประเด็นหนึ่งและอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือว่าถ้าสมมุติว่าในห้วงช่วงเวลาที่มีการการเปิดประชุมวุฒิสภาเกิดศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัย
ครับ ครับ ครับ
ให้คุณยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่ง
ครับ
แล้วคุณไพบูลย์เนี่ยขอไปด้วยบอกว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์พ้นตำแหน่งให้ครม.พ้นตำแหน่งด้วยและ
ตำแหน่งเกิดสุญญากาศ
ขอให้วุฒิสภาทำหน้าที่สภาผู้แทนในการเลือกนายก
ครับ ครับ ทีนี้ก็ยุ่งสิฮะถ้าคุณสุรชัยได้เป็นประธาน ชุดใหม่เนี่ยได้เป็นประธาน
คือคือเราพูดตอนนี้เรายังไม่ได้ดูเลยว่าใครจะได้เป็นประธานวุฒิสภาหรือยังไงแต่คือถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญเกิดไปวินิจฉัยตามที่คุณไพบูลย์ขอเลย
วุฒิเนี่ย ครับ ฮะ ก็ต้องทำตาม
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือเรื่องเอ่อการเลือกนายกถ้าเกิดภาวะสุญญากาศอันนี้แหละคือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทางฝ่ายรัฐบาลในช่วงแรกไม่อยากจะเปิด
ครับ
ประชุมวุฒิสภาถ้าพูดตรงๆแบบในเชิงวิเคราะห์นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนว่าจะเปิดคราวนี้ได้ก็ยังมีการความขัดแย้งกันระหว่างเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาในการเปิดขณะที่เลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี
อืม อ่า
นายกนำ นำทูลเกล้าพระราชฎีกาในที่สุดแล้วก็นำมาซึ่งรัฐบาลยอม
อืม อืมอืม
ที่จะ นำพระราชฎีกาทูลเกล้าเปิดนะ
อืมคือถ้าพูดตรงๆพูดง่ายๆก็คือบอกว่ารัฐบาลยอมจำนนแหละ
ครับ
เพราะว่ามันมันข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็สิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีสี่เก้ามันชัดเจนว่าเปิดได้ก็ต้องให้เปิดเพียงแต่ว่ารายละเอียดว่าจะเปิดแล้วทำอะไรได้ก็คงจะต้องมาถกเถียงแล้วก็โต้แย้งกันอีกทีแหละค่ะอันนี้ พูดเรื่องนี้เรายาวเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดใช่ไหมคะ
มันมีเรื่องหนึ่งที่ที่ที่น่าคิดก็ที่คุณสุชัยบอกว่าฝ่ายรัฐบาลก็พยายามชิงเสนอตัวคนก็มาชิงตำแหน่งประธานวุฒิเหมือนกันผมเข้าใจว่าก็เพื่อเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเผื่อนายก
ค่ะ อืม
กรณีคุณถวิลศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นสุญญากาศอย่างที่ว่าเนี่ยตามที่คุณ
อย่างน้อยก็ต้องคุมได้อ่ะ
ฮะ ฮะถ้าคุณสุรชัยมาเนี่ยก็อาจจะมีการนำทูลเกล้าของนายกมาตราเจ็ดได้
อืมก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเกิดว่าเอ่อคนที่เป็นประธานสวเป็นคนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลใกล้ชิดรัฐบาลมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
การที่จะกำหนดประเด็นอะไรต่างๆที่จะเอาเข้าที่ประชุมเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับประธาน
ครับ
ก็ยังอาจจะเป็นที่สบายอกสบายใจของฝ่ายรัฐบาลหน่อย
ผมมาพูดเรื่องคุณสุภาปิยจิตตินิดนึงนะฮะที่พูดค้างไว้ก็คือว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับต้องมีการตั้งกรรมการตรวจสอบประวัติแล้วก็ขอข้อมูลจากหน่วยงานราชการเนี่ย
อืม
คุณสุรชัยเลี้ยงบุญชัยเนี่ยที่ทำหน้าที่ประธานวุฒิอยู่ตอนนี้นะฮะเขามีความกังวลว่า มันจะไปช้าตอนที่ขอข้อมูลนี่แหละ ถ้าหน่วยราชการให้
คือทางฝ่ายรัฐบาลเขาเปิดวิสามัญเนี่ยพระราชกฤษฎีกาที่ทูลเกล้าเนี่ยขอเปิดระหว่างวันที่สองถึงวันที่สิบ
ใช่ครับ ทีนี้
แค่แปดวัน
ครับ แล้ววันเขาวางปฏิทินเอาไว้ว่า ขอข้อมูลเนี่ย แล้วก็วันที่เก้าวันวันวันให้วันที่หกเนี่ยให้วันที่หกเนี่ยข้อมูลต่างๆให้มาให้มาให้ให้ครบเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่เก้าก็จะได้เรียกประชุมวุฒิพิจารณาเรื่องคุณสุภากันแล้วก็เห็นชอบ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเขาเกรงว่า
อืม อาจจะไม่ทัน
หน่วยราชการจะจะส่งมาช้า
ค่ะ
ก็อาจจะสมัยนี้จะประชุมไม่ทัน
แต่ถ้าเท่าที่ฉันดูจากไอ้ที่ผ่านมาของวุฒิสภาการทำงานของวุฒิสภาเนี่ยการที่จะแต่งตั้งใครเข้าไปเป็นปปชหรืออะไรเนี่ยเขาจะต้องมีขั้นตอนจะช้าจะต้องใช้เวลามากตรงในส่วนของกรรมการที่ไปตรวจสอบเนี่ยแหละ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมีอยู่แปดวันเนี่ยจะทำทันหรือเปล่านั่นก็
ก็ค่อนข้างมีปัญหาครับ
ค่ะ ก็มุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ที่ต้องติดตามกันเอ่ออย่างใกล้ชิดช่วงนี้ก็คือเรื่องความเคลื่อนไหวของคุณอภิสิทธิ์นั่นแหละ
ครับ
วันนี้คุณอภิสิทธิ์ไปเจอกกต.ช่วงเช้าเนี่ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าวันพรุ่งนี้ กกต.กับรัฐบาลจะหารือกันเกี่ยวกับเรื่องวันเลือกตั้ง
ครับ
วันนี้สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พยายามที่จะทำเนี่ยตามที่เมื่อวันก่อนคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์กับเครือเราก็คือว่าจะไปพูดข้อเสนอต่างๆให้กับกกต.เหมือนกับว่าให้กกต.เนี่ยเป็นสะพาน
ครับ
เอาข้อความของคุณอภิสิทธิ์ไปบอกนายก
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เจอกันเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็หวังว่าที่ประชุมระหว่างกกต.กับนายกในวันพรุ่งนี้จะยังไม่มีการกำหนดวันเลือกตั้ง
ครับ
เพราะว่าถ้ากำหนดวันเลือกตั้งก็จบ
ครับ
ถ้ากำหนดวันเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเท่ากับว่านายกก็ไม่ฟัง
กกต.กำหนดกรอบไว้เร็วสุดก็คือ ยี่สิบ กรกฎาคม
ยี่สิบกรกฎาคม
แต่ว่าพรรคการเมืองก็อยากให้เร็วกว่านั้น
ใช่ฝ่ายเพื่อไทยพยายามอยากให้เร็วอย่างนั้นให้เร็วกว่านั้นเมื่อวานนี้นายกมีท่าทีที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องคุณอภิสิทธิ์
ครับอย่างพรรคเพื่อไทย
หลังจากที่ผ่านมานายกบอกว่าก็ยินดีที่จะคุยล่าสุดเมื่อวานนายกก็บอกว่า พูดในทำนองว่าก็อยากจะให้โอกาสคุณอภิสิทธิ์อยากจะบอกทุกคนว่าควรจะให้โอกาสคุณอภิสิทธิ์ในการที่จะเดินสายที่จะหาทางออกแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตเองนะคะจากคำสัมภาษณ์ของท่านปลัดยุติธรรมคุณกิติพงศ์
ครับ ครับ กิติยลักษณ์
อ่าท่านให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องเหมือนกับทางออกข้อเสนอเนี่ยแหละมีประเด็นหนึ่งท่านบอกว่ารัฐบาลหลังเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเพื่อการปฏิรูปและก็อยู่แค่ช่วงสั้นๆแค่ปีหรือปีครึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการเสนอให้คนที่อยู่ในความขัดแย้งแน่นอนต้องเป็นคีย์แมน เว้นวรรคทางการเมือง
เป็นว่า ครับ
ก็น่าจะเป็นข้อเสนอหนึ่งดิฉันเลยคิดเอาเองว่าเอ๊ะ
ใครเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองบ้างครับในความคิดคุณชัย
เอ่อคือที่แน่ๆที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์พูดถึงตระกูลชินวัตรแต่ดิฉันคิดเองนะคะไม่แน่ใจว่าอยู่ในข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่าว่าเป็นไปได้ไหมว่าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ที่จนถึงวันนี้ยังไม่ยอมเปิดเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเสนอให้คีย์แมนสำคัญสำคัญเว้นวรรคในช่วงการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็รัฐบาลหลังเลือกตั้งก็มาปฏิรูป แล้วคีย์แมนไม่ว่าจะเป็นตระกูลชินวัตรหรือรวมทั้งคุณอภิสิทธิ์เอง
คุณพิสิทธิ์ ครับ
ค่อยกลับมาอีกครั้ง ก็ต้องรอติดตามดูค่ะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง ทั้งหมดคือช่วงเวลาของจับชีพจรโลกเช้านี้
ครับ
หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย